Thank you. ตกใจ
ใจตก
ตกใจ Why here? You can my
Can if Charlie หล่อ now can.
If law everyday law.
No, you ต้องไป my lip ชม pink pink ก่อน
You now pink.
ชัวร์ไหนดูดิ
Hi. When come to
จำไม่ได้นะ
You want sleep?
No, no, no. รอสาวที่โซฟาเดิม
What?
No, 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 no.
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงชาลีแป๊บนึง I'm 다이스 아니 잠깐만 나 크리스티나 teaching 크리스티나 teaching แป๊บนึงแป๊บนึง Where บาย宝贝宝贝你是我男朋友宝贝 <clears throat> ชาลี宝贝
ตอบฮะ
宝贝
ฮะ
宝贝你是我男朋友
China
Yes.
China.
Yeah.
包皮你是我
ชาลี你是我男朋友
你是我
No. Go. Have a nice day.
สุดสวยไหนดูหน่อยชาลีหน้ากลมอันนี้เสื้อใคร
ชาลีโปเจ็ตแฟนคลับ <laughs> 你是我男朋友。
你是我你是我
你是我男朋友。
你是我男朋友รอนะนี่จัสตันบาร์บี้
宝贝宝贝宝贝
Hey, you ไป make mom noodle for Charlie.
You human?
Yes.
โอ้โหโอเคโอเค Hey, hey. What do you want, mama? Oh. Oh, Charlie you. Charlie baby you my. What you want?
Yes. Don't see นะ Yes, yes.
Yes.
Yeah.
What you want?
นี่นี่นี่เลย
Here.
Yes.
Okay.
But how? Okay. Charlie baby. หิวมากมาก แป๊บนึง โอเค Charlie, you work finish?
Yes.
When come? Why don't tell me? Take medicine? โอ้โห อืมโอ้โห โอเค ดีใจ <laughs> Okay, wait, wait. I made mama. โอ้โหโอ้โห가 뭐지? 오호. 오. 아, 오케이. กามินเก่งมาก กามินเก่งมาก นี่โอเคนะ Very เก่งโอ้โหเก่ง I made it. You can 5 minutes?
อยู่กับ <laughs> หาทรงผมก่อน นี่แหละหน้ามันนี่แหละขออนุญาตตอบงานนะ สวัสดีนะครับผม หน้ากลม
No.
หน้ากลม
No.
อืม ไหว ไหว
I just see.
รอพี่สาวกลับมาอยู่ครับเฮ้ยพวกนั้นเอ้ยบอกออกเที่ยงนะครับผม
你是我男朋友？
你笑我，你笑我
你是我男朋友？
พวกพี่สาวผมนะครับเล่ากัน บอกว่าจะกลับ เที่ยงนะครับ เราตกลงกันว่าออกเที่ยงนะครับ ผมถามหน่อย <laughs> พี่น้องผมมันอยู่ไหน
你是我男朋友。
หรอช่างมันหน้ากลมหน้าอะไรกลมมันวันนี้นะครับคือต้องบอกว่าแบบ ผม จริงๆนัดรวมเงินตอนเที่ยง แล้วคือต้องออกมาแล้วตัวผมก็ไป ทำงานต่อ โอ้เหนื่อยมากไม่เอาแล้วคือ ร่างกายแบบไม่ได้จริงก็คือตากฝนแบบ3 วันนี้คือตากฝนทุกวันนะครับแบบฝนตกหนักทุกวันออกเรือฝนก็ตกริมทะเลฝนก็ตกแล้วตัวหัวก็เปียกตลอดออกเรือประมงฝนก็ตกพายุก็เข้านะครับตามปรารถนาเลย <laughs> เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่อ่านคอมเมนต์บ้างเลย ขอบคุณทุกคน มากๆเลยนะครับที่ อยู่กับ หน้ากลมดิ๊กนี้กับ สาวสวย แปลกประหลาดดีอยู่กันมา หลายคนอยากยื่นมือมันหยุมหัวเท่าไหร่หยุมเลยวันนี้หยุมไม่ได้หรอกยังไงมันทะลุจอไม่ได้อยู่แล้วมือหยุมเลยเนี่ยจับหัวตลอดเวลาเลยอ้าวปวดหัวแทนปวดหัวแทนคนดูอ้ายหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดเมื่อไหร่มันจะหยุดจับผมอ้ายอยากจะเอามือหยุมเข้าไปแต่มันเข้าไม่ได้มันติดจออยู่นะครับ ตอนนี้กำลังทำตัวเป็นใหญ่นะครับให้สาวทำ
How can eating?
มาม่าอยู่ ชาลีกามิน อ้าว เห็นกินในไลฟ์เมื่อคืนเลยเอามาฝาก
Mango gift.
อ๋อทำเองหวังว่าจะชอบนะคะทูกามิน FC กามินไหนอะบอกว่า say you and watching say you watching you and me when you before you turn on live
Okay.
yes เลย give you
She name. She name.
she name no she don't
Oh, mango gift who are you?
ไหนเอามาดูหน่อย เอามาดูหน่อย
아마도나.
อะไร what
Mango.
eat now
No, no, can't. Yeah.
นี่ของใครน่ารักมากๆเลยนี่ easy eat you know
How can it?
you can นี้เลยจริง
จริง นี่เอาจริง
No some mango ชึดชึดชึดอันนี้
จริง
no อันนี้
I'm
you taste show people กัน
okay. Mango อาบน้ำ 1 minute อาบน้ำ Wait, wait, wait แป๊บนึงค่ะ
กินทั้งอย่าง very อร่อย
Okay,
yes
we together eat mango.
ดูเลย หล่อป่ะผมหล่อมาก อ้าว ปากแตกหายไปไหนวะ อ๋อ ผมขำจะเป็นเลย ใครมันไปแชร์ว่ากูขับเจ็ตสกีคว่ำแล้วสาวปากแตกดังหัก คนเลว ขอด่าคนเที่ยวไปแชร์หน่อย เธอมันคนเลวเจ้าของเพจเธอคนเลว เจ็บปะล่ะอดทองบอกครับเจ็ตสกีคว่ำพาสาวปากแตกดังหัก พวกเธอมันคนเลว ไอ้พวกเจี๊ยบไปแช็คพวกเธอคนเลว ฉันเนี่ยตั้งใจขับถึงจะซิ่งแต่ว่าคือซิ่งทุกวันอยู่แล้วเขาก่อได้อยู่แล้วแต่ต้องบอกว่า อ่ะกินเท่าไหร่ You know it เนี่ย very อร่อย เปรี้ยวเปรี้ยว yes อร่อย taste taste ชาลี one taste same เปรี้ยวเยะแบบปี๊ดเยะ
No,
อ้าวไหนชาลี taste ดิ
just อร่อย
ชาลี taste ดิ
Why อัง
yes
อร่อยทุกคน Mango candy. Mango candy.
You don't like sausage very อร่อย yes
So you need sauce?
it yes เพื่อน ต้องบอกว่ามะม่วงเนี่ยผมเนี่ยจริงๆกินทั้งเปลือกมันกินได้นะครับถ้าล้างยางมันออกดีๆเนี่ย แล้วถ้ามัน แต่บางทีมันก็ไม่ได้ว่ะตัวนี้ผมว่ายังไม่สุดมันจะมีตัวที่มันกินทั้งเปลือกได้อยู่ แต่ตัวนี้ยังไม่สุด yes อ่ะชาลี for you you eat กัน two three time อร่อย เสียงกรอบนุ่มนุ่มนะ you อาบน้ำชัวร์
암
you อาบน้ำ again 1 minute นี่อันเนี้ย
1 minute.
นี่อาบน้ำชัวร์
And tissue.
เอ้ยอร่อยจริง
จริงๆอร่อย
อร่อยอร่อย เฮ้ยอร่อย
아, 아파.
เนี่ยจิ้มกิน ใจเย็นนี่อยู่จิ้มไอ้อยู่มี <laughs> yes โจกึมนี่โจกึมโจกึมโจกึม
조금?
yes เง่ โหนี่ what water <laughs> น้ำลาย <laughs> อยู่ไปอาบน้ำ 10 second เนี่ยอยู่โอ้โห น้ำลายชุ่มมะม่วงเลยนะครับผม ก็กินข้าวหายไปไหนวะ ใครมันทิ้งเศษเสี้ยวนี้ไว้เนี่ยโอ้ย
No. I
ติดฟันด้วยเนี่ยอันนี้อร่อยปะ ไอ think นี่ you have my home have salt ปะเค็มเค็ม have ปะ เนี่ยอันนี้ have salt
오, 마마 forget.
อ้าว
Sorry.
หรือมาม่า
마마 붐.
มาม่าบูมไปแล้ว มาม่าไม่เป็นไรมะม่วงกูเนี่ย มันกำลังมันมากนะตอนแรกผมคิดว่ามันเปรี้ยวนะเพื่อนมันมันมาก มะม่วงมันนี่คืออย่างอร่อยเลยเนี่ยถ้าจิ้มเกลือนี่คือแบบอร่อยเลย เล่าก่อนอยากรู้เรื่องอะไรระหว่างไปเที่ยวชาลีจะเล่าให้ฟัง ตกหมึกเลย สมพรปากชาลีออกเรือไปพายุเข้า ชาลียืน อยู่คนเดียวนอกนั้นไปหลบกันหมด ยืนอยู่กับคุณแซมนะพี่แซมเนี่ยพร้อมตุยไปด้วยกัน <laughs> ได้เลย ทอดแหเอา ตกไม่ได้หรอกคือต้องบอกก่อนว่า ตกหมึกเนี่ยมันจริงมันต้องเป็นคันแบบ อ่อนมากๆมันถึงจะสนุกนะแล้วคือผมไม่ได้เอาไปผมวางมือแล้วเหลือแต่คันแข็งบนเรือ แล้วตกหมึกเนี่ยตกหมึกตกปลาเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นอะไร ที่คนพอแบบ ตกเป็นหน่อยมันถึงจะได้มันไม่ได้ง่ายแบบที่คิดแต่คือกะไปว่าให้ทอดแหแล้วใครอยากเป็นเพชฌฆาตก็แย่งกันเป็นไปผมรอกินอย่างเดียวแต่ว่าฝนมันตกหนักครับส่องไฟให้ตายหมึกมันก็ไม่ขึ้นมาแต่จริงๆช่วงนี้หน้าหมึกนะเพื่อน ช่วงนี้ยัง Banana boat Banana boat เนี่ย
빨리 님 너이
นิดหน่อยเจ็บ
아, 그 뭐지? 멍. 아,
Broken เหรอ
No.
หักปักอ่ะอะไร
How can
กูดกูดกูด
닝 너이
กูดกูดกูด
Good.
กูด
It change.
คือ Banana Boat เนี่ยต้องขอใช้เสียงแบบ ทุ้มหน่อยด้วย Banana Boat นะครับ Banana Boat หรือว่าโซฟาเนี่ย สภาพหัวกู ขอเซ็ตนะครับ ยิ่งดูไม่มีความรู้อยู่แล้วต่อ นะครับเด็กๆก็เนื่องด้วย Banana Boat หรือว่าโซฟาเนี่ยหรือกีฬาทางน้ำเนี่ยอะไรที่เป็นการใช้เรือลากหรืออะไรผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆหลายคนเนี่ย ช้อนมา มันเป็นเรื่องปกติมากนะครับการที่ Banana Boat แล้วเวลาเขาตั้งใจคว่ำให้เราคว่ำในน้ำเพื่อความสนุกล้มในน้ำเพื่อความสนุกเนี่ยมันจะมีอาการที่สามารถตามมาด้วยบาดเจ็บได้เป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับผมหลายคนเจอเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่เด็ก5ขวบที่เล่นก็เจอเด็ก10ขวบก็เจออันนี้จริงไหมครับเพื่อนๆสำหรับคนที่เคยเล่นนะครับต้องบอกว่า ยิ่งถ้าใครคว่ำแรงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า ผมเนี่ยต้องบอกว่า Banana Boat เวลาผมขึ้นเนี่ยผมจะเตือนทุกคนว่าเวลาที่เขาตั้งใจคว่ำเราปุ๊บเนี่ยให้บล็อกตัวเองกันยังไงก็ได้ให้ดีที่สุดเนื่องจากว่าเราจะโดนคนข้างหน้ากระแทกได้แน่นอนนะครับเพราะแรก
Hello? Hot?
การปาก อัง
아, 아,나 와.
ไปกูด ฟาดทุกคนนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นแบบว่าแล้วแบบสนุกสนุกนะครับต้องบอกว่า
Same.
การปากเซมคือ มันสนุกนะครับการลากแรงๆแล้วก็ล้มคือถ้าไม่ได้เป็นอะไรบาดเจ็บหรือว่าไปทำดั้งมาเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าต้องไม่ต้องหลีกเลี่ยงการเล่นได้แต่ต้องบอกเขาว่า วัดไหนดูจะดูอะไรกันต้องบอกเขาว่าอย่าคว่ำแรงเพราะว่าเวลาคนที่ขี่เจ็ตสกีหรือเรือลากเนี่ยอยากให้สนุกเนี่ยมันต้องมีการคว่ำนะครับถ้าไม่คว่ำเนี่ยไม่สนุกจริงๆนะครับ banana boat แล้วเวลาคว่ำเนี่ยมันจะมีการกระแทกกันแน่นอนบางคนนี่คือปากแตกอะไรแตกเป็นเรื่องปกติมากนะครับก็อยากให้แบบว่า เออ นั่นแหละมันเป็นเรื่องปกติมากๆเจ็บกว่า banana boat คือโซฟานะครับโซฟานี่ต้องบอกว่าเวลาลากแล้วถ้ามันฟาดคว่ำหรืออะไรได้นี่คือมันต้องแรงมากแล้วก็สิ่งที่จะเจอคือเข่ากระแทกปากฟันแตกเจาะปากอะไรเป็นเรื่องปกติมากซึ่งทุกคนเจอกันได้เยอะแยะมากมายนะครับผม แต่ต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้พาขี่เจ็ตสกีคว่ำหรือถึงว่าผมขี่แล้วเจ็ตสกีมันคว่ำอะไรมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่เราขี่แบบไม่ได้ขี่ไปแล้วไปชนเรืออะไรพวกนี้ผมนี่จะระวังมากถ้ามันใกล้เรือไม่ว่าเวลาผมสอนขี่เจ็ตสกีใครเนี่ยผมจะไม่ให้วิ่ง ถ้ามีเจ็ตสกีลำอื่นในทะเลหรือในบ่อในบึงเนี่ยผมจะไม่ให้วิ่งเข้าใกล้เลยเด็ดขาดนะครับถ้าเจอนี่คืออย่าคิดว่ามันห่างแล้วมันไม่อันตรายนะครับมันไวมากนะครับพวกนี้เวลามันวิ่งชนกันได้นี่คือ มันไวมากมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดใครที่ไม่ได้ขี่เก่งหรืออะไรเนี่ยอย่าไปขี่ใกล้เรือนะครับไม่ได้ดีนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสพลาดแล้วชน
กินเยอะๆ
เรือได้ใช่ ตอนนี้ต้องบอกอีกเรื่องนึงนะครับผมขอเตือนก่อนอีกอันนึงผมยังอดทนได้อยู่คือ คุณขี่เจ็ตสกีใครขี่ไม่เป็นผมต้องบอกว่าใครขี่แรกๆนะครับถ้าคุณเริ่มขี่แล้วรู้สึกว่ามันง่ายอย่าคิดว่าตัวเองขี่เก่งขี่เป็นนะครับเพราะว่าคุณพลาดได้ตลอดเวลาการพลาดนี่ถ้าบางทีเนี่ยเครื่องมันดับ เราคุมซ้ายขวาไม่ได้อยู่ดีนะครับมันพุ่งชนเรือนะครับเวลาเครื่องดับคุณต้องรีบสตาร์ทให้เร็วที่สุดหรือว่าถ้าคุณขี่เจ็ตสกีเนี่ยถ้าเจอลำที่อยู่ไกลๆเนี่ยอย่าคิดว่ามันไกลนะครับมันแป๊บเดียวมันชนกันบุ้มได้หรือว่าถ้าคุณขี่ใกล้เรืออย่าโชว์นะครับใครที่ถ่ายรูปให้คุณบนเรืออย่าไปโชว์ขี่ใกล้เรือนะครับอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดมันสามารถสอยเรือลำใหญ่ได้โอเคต่อไอ้ที่ผมจะบอกทนไม่ไหวคืออะไรนะครับผมร้อนไข่นะครับมาม่าเอ้ยไอเนี่ยมันมาใหม่ๆเลยนะครับผม แต่มันอุ่นดีครับคือต้องบอกว่าสองวันนี้ตากฝนอย่างเดียวเลย ไม่ได้พูดเล่นนะครับแต่ด้วยความแข็งแรงทนทานนะครับเลยไม่ได้มีความโอ้โหก็ร้อนอยู่เหมือนกัน ไม่ได้ง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ก็ไม่ควรฝึกนะครับเสียเวลา
붐 붐.
อร่อยมาก ไม่ได้ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ควรฝึกนะครับเสียเวลา โอ้ยนี่นะครับด้านหน้ายากกว่า เบบี้
Baby.
โอ้โห ตัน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  you know ชาซอซอตัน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  ไม่เป็นไรอายุ30ฟันยังดีอยู่เดี๋ยว40ก็ทำนี้ไม่ได้แล้ว ฟันหลุดติดมะม่วงไปชิบหาย ตัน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  น้ำลายเอาไป
No ไม่เป็นไรจริงๆ I'm only here.
นะครับ
No.
ไว้ mix very good
I'm
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
diet.
กูพูดอะไรผิดไปเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป mix มะม่วงหิมพานต์
อืม
ยางเยอะๆอร่อยเด้
อร่อย อืม
ชาลี make เนี่ยเว้ยเลยอร่อย
Yes. นี่ before you made me same.
Yes, but ต้อง have water โจกึมโจกึม
Now what up too much?
Now water too much อะไรละเทขนาดนี้ยังไม่มี water เลย
<laughs>
แห้งเป็น
Good, good.
กูด
<laughs> Now water too much. <laughs> I just wanna see how.
กินคอแห้งตามผมบอกให้เลย
Mm.
กินไม่กิน you know คอแห้ง
I'm bread to eat. I
คอแห้งก็ไปหยิบน้ำมาเลยโอ้โหโคตรนักเลงเลยผมแม่แค่นี้ไม่พอใจเทเข้าของ
So I'm every day. Where? Oh,
อร่อยอร่อย
I like.
อร่อยอร่อยกินกินกิน
I don't. Ham.
อยู่ต้อง water น้ำโจกึม
Water, water, water. Many white cam.
Many water เลยไม่มี water เลย
Many water don't cam.
เห็นผมซดน้ำสักคำหนึ่งหรือแบบมันต้องมีนิดนึง Wet my feet now
Come, papaya.
คำ
Come.
and ทุเรียนกูดทุเรียน
오, durian.
หูอะไรทุเรียนไม่ใช่หูหูนี้หู
후. 아, 그래서 사람들이 후라고 했구나. เข้าใจ
เข้าใจ
음.
ของดีนะครับมะม่วงยี่ห้อนี้กินได้ทั้งเปลือกครับ You say follow Charlie มะม่วงยี่ห้อนี้
มะม่วง honey.
กินได้ทั้งเปลือก
กินอะไรไป
กินได้ทั้งเปลือก
กินทันทับปะ
Again you try มะม่วงยี่ห้อนี้
มะม่วง honey.
กินได้ทั้งเปลือก
กินได้ข้างปอก
กามินรับรอง
กามินรับรอง
ตายแน่
ได้แน่
<laughs>
Huh?
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
You before eat อร่อย
ไม่อร่อย
Why liar? You ไม่อร่อย why finish?
ไม่อร่อย
What you want? I can again try, mama. อร่อยอร่อยนิดหน่อยน้ำเอ๊ะ I นิดหน่อย try.
ของใครสารภาพมาซะดีๆ คุณไม่เป็นห่วงผมบ้างเหรอเนี่ยซิกแพคที่ฉันปั้นมาตั้งยาวนาน ตอนนั้นมันอยู่เท่านี้นี่มันขึ้นมาเงี้ย โอ้โห อือหือ
อร่อยไหม
อือหือ
No.
เร็ว อยู่กลืนไวๆเน่
มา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 เลยมังโก
เน่ wait wait เน่ you know number one no อันนี้ no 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 แล้วคุณจะเสียใจ อือหือ อือหือ
จริงอร่อย
โหกัน
You like lon
you know อันนี้
I don't know.
very อร่อย
จริง
จกกำจกกำจริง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 
조금
ไม่เอาทุมัดทุมัดหน่อยกันจริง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  no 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 eat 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 อร่อยอร่อย
음
ไม่กินเยอะ
음.
อ่ะ
<laughs> Charlie, you know?
นี่ อันนี้
Today in Thailand, free day.
อันนี้ very อร่อย I know you know.
Why different?
Yes, today again again again.
Today in Thailand, free day.
No, I don't know.
จริง
Yes.
You don't know 석가탄신해?
Yes, Charlie don't know when free day, when in Thailand free day.
석가탄신해. 아, in Korea, 15 day. May month, 15 day. Now in Thailand now same.
No, because Thailand have free day too much, too much. เข้าใจ
Why too much?
I don't know.
Yes, free day too much. Me tomorrow free day.
You want?
Shark Shark เย้
Shark.
ดึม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 
ดึมดึมดึม
นี่ย้อนกลับไปแค่เดือนครึ่ง2 เดือนนี่หน้าผมนี่เรียวเป็นแบบซิกแพคนี่คืออะไรวะโทรศัพท์เป็นไงวะ นี่คือการหันดูก่อนนะครับว่าแบบว่าเอ๊ะมีสินค้ามีอะไรไม่ปลอดภัยไหมก่อนที่เราจะลุกนะครับเพื่อความชัวร์
Okay. Please sit.
You eat durian ไหม today?
Today?
Yes.
Nothing.
ครับกลับมาเข้าสู่หมวดวิชาการต่อนะครับผม
Raining now. Now raining.
Wow, very good. ต่อนะครับผมเนื่องด้วยเมื่อกี้เราไปถึงเรื่อง Banana Boat แล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องโซฟาคุยกับใครวะขอแป๊บขออนุญาตดูก่อนนะครับเพื่อความ
Charlie,
ครู
come,
ครู
family.
ฟังไปเลย
아, 찰리, แป๊บนึงทุกคน family come. Sorry everyone. Sorry everyone. ทุกคน we see you again. Thank you, thank you. Thank you ขอบคุณค่ะ See you everyone all MVP. Thank you so much today จริงๆขอบคุณมากๆค่ะจริงๆขอบคุณค่ะ I love you everyone. I love you Charmin FC. Thank you so much. Thank you จริงๆ Bye bye. Thank you. 오케이. 오고 있어요. 오케이. Bye bye everyone. Thank you. Bye bye.